สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อนี้ผมมีโอกาสมาอยู่โคกหนองนาบาวนิพนธ์คำตะกายทีหนึ่งครับ นี่เจอแล้วเจ้าของ ใครเอ่ยคนนี้
TL
TL
ลูกหม่อน
TL พาชมโคกหนองนา
นี่
อันนี้เป็นข้าวเนี่ยนาข้าวของใครเนี่ย ของเขาใช่ไหม นาข้าว โอ้โคกหนองนาบริมาดุลแล้วครับนี่โอ้พืชผักน้องTLเต็มเลยมา
พ่อหนูบอกว่า
ว่าอะไรคะ
พ่อซื้อที่นี้ พ่อหนูซื้อที่นี้แล้ว
เหรอซื้อนานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
เหรอ เป็นโคกหนองนาเนาะ โคกหนองนาน้องTL
แต่หนูพาไปดูหมักหม่อน
หม่อนไปดูต้นหม่อนใช่ไหมไปเดินไป
ต้นหม่อนอ
มีต้นหม่อนด้วย
อกหมากเยอะมากค่ะ
เหรอ
ที่ผู้กำตลาดให้มา
ต้นหม่อนสุกหรือยังเนาะ
หนูว่าน่าจะอันนั้นแล้ว
ใช่ตัวที่ลุงซื้อมาให้ใช่ไหมนี่เอากิ่งตอนมาให้ใช่ไหมนี่
ใช่
บอกลูกหรือยัง
ออกแล้
โอ้กิ่งหม่อนที่เอามาให้ตอนหน้าฝนนะ
ว
กำลังออกลูกเนาะ
นี่แดงๆตรงนี้ก็มี
นี่เขียวๆก็มีแดงๆก็มี น้อง TL ชอบลูกหม่อนเหรอ
แต่เขียวๆใช่
อ๋อเดี๋ยวเขาน่าจะมาให้อีกนะ เอากิ่งที่มันมีลูกเยอะๆมาปลูก เดี๋ยวนี้ก็รอให้มันสุกก่อนเนี่ยมันยังไม่สุกเนี่ย ลูกหม่อนน้องTLนี่กำลังออกลูก
อันนี้ แบบกินได้อยู่
ยัง ให้มันแดงให้มัน สีม่วงๆก่อนให้มันสุกก่อน
แบบ อันนั้นก็กินได้
ได้หมดถ้ามันสุกให้มันสุกก่อน ตอนนี้มันยังไม่สุก
แต่ว่าอันนี้ยังไม่ถูกกินยังไม่ได้ นี่แท่งน้ำโซลาร์เซลล์
แทงน้ำโซลาร์เซลล์ มีอะไรอีก
ตามมา
ตามมา <laughs> จะพาไปดูอะไรอีกเนาะ
ได้ยินเสียงน้ำด้วย
เลย
เสียงจาก
โอเคเอาพามาดูระบบน้ำ
มาฟังดูค่ะ
ฮะ
มาฟังดูมันมีเสียงน้ำด้วย
มีเสียงเหรอ ไหน มีจริงๆมีเสียงน้ำในไหลในท่อ
ให้เรามาลอดเล่นตรงนี้ก็ได้
อันนี้ต้นอะไรนะTLนี่ อ๋อมะม่วงหาวมะนาวโห่ใช่ไหมนี่ ที่เปรี้ยว
มะม่วงห
นาวโหมันเปรี้ยวคนก็เลยโห
หมากยางอ่ะ ออกหมาก
ยาง
หนูอยากกินแล้ว
แต่ว่าหนูชอบอะไรเปรี้ยวๆใช่ไหม
หนูชอบของเปรี้ยว
ของเปรี้ยว
นี่ไง หนูเจอหมากอะไรไม่รู้
ต้นอะไร อันนี้ต้นอะไรเนี่ย ต้นแคป่า
ต้นดอกแคนา
แคนาแต่ดอกสีขาวๆ เอามา
นี่มันจะมีบันไดทางขึ้นตรงนี้ให้อยู่
เป็นระบบน้ำโคกหนองนา
ขึ้นเลย
น้อง TL ระวังตกนะเดี๋ยวไม่ต้องขึ้นสูงไม่ต้องขึ้น มาเยี่ยมยามบ่าวนิพนธ์
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องปีนอีกแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาทุกครั้งอบอุ่นทุกครั้งโคกหนองนา
ครับ โอ้วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้กำกับมากินข้าวกินน้ำแล้วอีกเอาแนวตอนมากหลายหนึ่ง
ครับ ครับ
ทั้งบักนาวใหญ่ทั้งทับทิมสยามบ่ครับ
ทับทิมสยาม
ไอ้โมแมนทับทิมไอ้
เชื่อมสมโอทับพันทับทิมสยาม
ครับ
ทับทิมก่อนเนี่ย
โอ้โหกระดาษของตอน
น้อง
ครับ
ของฝาก
ทับทิมก่อนเนี่ย
มากหลายเลย
ทิมก่อน
ของหน้าไง
ทิมรอยานไหมน้องเพิ่งมา
ไข่ผม นาวไลมะเน็ตครับ
ครับ
ขอบคุณท่านผู้กำกับเดี๋ยวมื้ออื่นสิพาท่านผู้กำกับ
พับใส่
ไปชม โครงการเกษตรบ่เป็นโครงการหรอกแบบชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดครับ
อ๋อ อ๋อ
ก็สิมีการเกษตรที่เพิ่นเฮ็ดอยู่
คือโคกข้างหน้าเนี่ยป่ะคล้ายๆโคกหนองนาป่ะ
มี ทุกอย่างยกเว้นหนี้แล้ววะ สโลแกนเพิ่น
โอ้สุดยอดเลย
ที่นี่มีทุกอย่าง
ยกเว้นดิ
ยกเว้นหนี้ว่าซั่น
ห่วยก็เป็นไปเบิ่งเป็น
บ่มีแต่หนี้ว่าซั่นมีทุกอย่างแต่ไม่มีหนี้ว่าซั่นยกเว้นหนี้ว่าซั่น
ไปเบิ่งได้ขนาดนี้
ครับ มื้ออื่นต้องไปเบิ่งแล้วก็สิ พาไป เบิ่งหลวงปู่อือลือ คือหยังเป็นตำนานหลวงปู่อือลืออยู่
บึงโคงลงเตะ
บึงโขงหลงครับ
อ๋อ
แล้วก็สิไปเบิ่งการเพาะพันธุ์ต้นปรงภูเขา
อืม อืม
อยู่บ้านนาตอง
ครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นยังสิพาท่านผู้กำกับไปชมครับ
ได้ครับว่า โอเคขอบคุณบาวนิพนธ์นะครับมาทุกครั้งอบอุ่นทุกครั้งเลยของน้องหน้าบาวนิพนธ์นะ
ครับ ครับขอบคุณท่านผู้กำกับเช่นกันครับที่มากินข้าวนำมาเยี่ยมมายาม
ครับครับผม ครับผมครับ <laughs> เดี๋ยว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพาคุณลุงไปเที่ยวไหนคะ
ไม่ได้ไปเที่ยว
ไปเดินชมอะไรนะ
สวน
โคกหนองนา ไปเดิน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 อ่ะหนูถือไปลุงไม่ต้องกลางหรอก โอ้โคกหนองนา
แต่ว่ามีปลาตายอยู่ด้วย
น้อง TL นี่เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย มีอะไรนะ
ปลามันตาย
เหนือ เอ้าหมูไปไหนหมูนี่
หมูอยู่ในคอก
ยังอยู่ไหม เอาไปดูไว้ เอ้าหนูน้อง TL ชื่ออะไรบ้างเนาะ
วังชาวมาห้างจางหมูเจ้าหู
ฟางเช้ามาฮั่นจางหลงจางหูยังอยู่ครบ
วังชาวมาห้างจางหมูเจ้าหู
สี่ตัวยังอยู่ครบเนาะ โอ้
เดี๋ยวพาไปดูปลา
ทางโน้นกับบ้านน้องTLเนาะสองหลังเลย
เดี๋ยวเราพาไปดูปลา
โอ้ กำลังจะต่อเติมใหม่ด้วย ไปน้องTLพาไปเที่ยวไหนนะ ไปทัวร์ไหนนะ กางดีๆร่มอย่าให้แดดถูก ระวังตกสระ เดินถนนดิ น้อง TL จะพาทัวร์โคกหนองนา อันนี้ก็เป็นสระน้ำ เนาะ
ตรงนี้ไม่ใช่ปลาตาย
มีปลาด้วยเป็ด ปลามีเป็ด
นายเอ
โอ้นายเอกำลังถ่ายคลิปอยู่ทางโน้น
นายเอ
ไปเดิน มีอะไรให้ชมอีกเนาะ
นี่มีอันนี้ให้เป่าเล่นด้วย เป่าแล้วมันก็จะเป็นรอย
ไหนมีกบไหมน้อง TL
นี่
ไหนพาไปดูกบดูปูหน่อยดิ ไหนกบ บรรยากาศช่วง แรงๆบ้านน้อง TL เนาะโคกหนองนาน้อง TL นะ บรรยากาศดีมาก ไหนกบไม่เห็นมีเลย
อยู่นู่นไง
ไหน
นู่นเห็นตัวไหมคะทุกคน
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไหนไหนไหนน้อง TL จะพาทัวร์โคกหนองนา
น่าเอ
ไปดูกบสิมาดูกบมา มีกบให้ชมไหม มันจะกระโดดสักตัวไหม
ตัวหนาม
โอ้ บรรยากาศดีมากครับ โคกหนองนามาเยี่ยมน้อง TL นี่ไงน้อง TL
ยายแมงมุม ยายแมงมุม
ถนนบ้านน้อง TL สวยมากเลยนะทางโน้น พอดีมาเยี่ยมชมโคกหนองนา มาเยี่ยมน้อง TL เนาะ กิน ข้าวเที่ยงกับน้อง TL วันนี้ น้อง TL พอเย็นแล้วน้อง TL ก็เลยพามาชมโคกหนองนา อีกรอบ
ก็จะมีทางลงให้ไปดูด้วย
เดี๋ยวจะ ดูอะไรนะ
ดูสระ จะมีทางลง
ไม่ลงไม่ลงเดี๋ยวมันจะตกลงไปในน้ำไม่ลง โอ้บรรยากาศดีนะบ้านน้อง TL เนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 4:30
ต้นหน่อไม้
มีหน่อไม้ด้วยโอ้ แต่ยังไม่เห็นกบเลย ในน้อง TL บอกว่ามีกบ
มันอยู่ในสระ
มันอยู่ในน้ำเนาะมองไม่เห็นมันเนาะ น้อง TL พามาชม นี่ก็มี ยูทูบเบอร์คนดัง ทีมงานบ้านนัาบ่าวเอโอ
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้้ยากไรครับ
ยากแล้วบอกว่าเอ
ครับเห็นช่วงเมื่อหันกะถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ
อ่า
เนี่ยอุ้ม
เพลง
อ่า
สามเพลงรวดครับใช้เวลาประมาณ2
แม่นบ่
เดือนกว่า3 เดือนครับอย่างต่อเนื่อง
โอ้
อุ้ม
บ่าวเอมาอยู่รอบสองนี่จักเดือนแล้วเนี่ยตอน
รอบสองนี่เดือนหนึ่งครับบางหันกลับไปธุระทางบ้าน
เดือนหนึ่งแล้วเนาะ
มีธุระทางพุ่นกลับไป
อ๋อ ครับ
นะครับมีธุระทางพี่กลับมา เพื่อที่สิ
อืม
มาเฮ็ดงานแน่ครับ
อ่าอ่าอ่า
ไพ่ทิปของเขาหอมแน่จังซี่นะครับ
โอ้
แครอท
เป็นผู้
ผลิต MV แน่ครับ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันแล้วเท่เด้
ยังบ่แล้วแม่นบ่อ๋อสุดยอดสุดยอด
ครับยังสิได้เดินทางไปที่
แมว
นครพนมอีก
อ่า
เพื่อที่สิไปถ่ายทำของพี่นุก้อยกนิกาครับผลงานเพลง
อ๋อ แล้วไปจักเพลงแล้วตอนนี้แล้วไป
ตอนนี้แล้วไปสามแล้วครับได้อีกผลงานเพลงหนึ่งครับ
มีหยังแหน่ มีหยังแหน่เนาะ
เพลงแรกกะเพลงฮู้แล้วละว่าบ่ฮัก
รู้แล้วล่ะอ๋อ
เพลงที่สองเจ้าอายไผบ่ที่เป็นแฟนอ้าย
ครับ
อันที่สาม
เพลงที่สามกะโคลูนางอัวครับ
รู้นางอัวอ๋อ
เพลงที่สี่ชื่อว่าเพลงแค่แอบฮักอ้ายครับ
อืม
กะยังบ่ทันได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลงก็ยังทำการถ่ายทำอยู่
ครับครับ
นะครับก็
น้องTLได้แสดงไหมคะ
อีหลาได้แสดงปะ
แสด
ได้แสดงว่าอีหล่ะ
ง
แสดงเรื่องอย่างเนาะเพลงอย่างเนาะ
เพลง
ครูรู้นักว่า
กูรู้นางอัว
ได้รับบทใด
รับบทเป็นหยัง
เอิ้นว่างใดขอสัก
เป็นลูกพ่อแม่
ว่าจังได ว่าจังไดเอิ้นว่างใดได้บอกว่างใด
ในว่าจังไดในฉาก
แม่
พ่อไปใส
แม่ตอบว่า
อืม
พ่อ
อยู่ในใจของเฮาตลอดเวลา
เบ้
<laughs>
ย
พาคุณลุงยางเลาะสวนแล้วปะ
อืมยังแล้วเนาะ
ยางแล้วปะ
ยังหรือยัง
ยางไป
ยังเดียว
ก็ดีใจครับที่คุณลุงมาเยี่ยมยามอีกเทื่อนึงก็อบอุ่นครับ
ยังแล้ว อืม ครับ ครับ
มาบ้านก็อยากซ้ำได้ขันได้มาไกลก็มาแวะเนาะครับเนาะ
ครับครับ
โอ้ดีใจหลายครับอบอุ่น
เช่นเดียวกันมาทุกครั้งโคกหนองนากับอบอุ่น
<laughs> แม่นครับแม่นครับก็อยู่กันม่อมๆแม่งๆนี่นะครับ
ครับ
ยามนั้นก็มีสจยันก็มาเด่นน้ำแน่
อืม
นะครับท่านสจดีก็มาเด่นน้ำอีก
เนาะกินข้าวเที่ยงด้วยกันอยู่มื้อนี้เนาะ
แม่นครับแม่นแม่น
มวนมวน
ไปพาคุณลุงยางไปเบิ่งได้แล้วไปไปแล้ว
ไป ไปดูอะไรไหมมาไปไปไป
ไป
ไปดูไปดู
นี่พาคุณลุงไปศึกษาระบบไปเบิ่งระบบได้แล้วให้
อืม แล้วกำลังแดดร่มลมตกพอดีนี่ จะพาลุงไปดูอะไรนะ น้องTLพาดูอะไรนะคะ ลองดูดิ วิวสวยมาก เอาพาไปดู เอา ป้าเสียงอะไรเนี่ยกบบ่เนี่ย งั้นบ่
ปลา
ปลาหรือกบเมื่อกี้เนี่ยโอ้คือกบเลยนะ
ปลากับกบค่ะ
อืม
กบกับปลาปลากับกบ
อืม
<coughs> นี่หนูจะดอกนี้
ดอกอะไรคะ
มันคือดอก ตุลาวิโต
หืม
มันคือดอกบัวซีกี้
แล้วไปเดินไปดูตรงโน้น
กลิ่นหอม
แล้วไปดูตรงโน้นนี่ไปดูโน้นไป ทางโน้นมีอะไรปะ ดู โอ้วิวตรงนี้นี่บ้านน้อง TL นี่ตะวันกำลังจะตกดินนี่สวยเลยนี่
ใช่
นี่ทางนี้สวยไหมนี่บ้านนี่สวยเนาะ
สวยค่ะ
โอ้ วิวสวย
โอ้มองไปตรงนั้นก็สวย
ทางนี้ก็สวย ทางนี้ก็
ทางนู้นก็สวย
สวยมีต้นไผ่ต้นอะไรด้วยเนี่ยโอ้ดูนี่ต้นไผ่เวลาถูกแสงแดดนี่ สวยมาก
อุ้ยกบนี่ไง
ไหน กบเหรอไหน
หัวมัน
ใช่กบไหมน่ะอ๋อใช่ได้ไหนนะกบน้อง
ใช่
TL กบ
อุ้ย ฮิเดะ
ไปพาลุงไปเดินทัวร์อีกทีสิมีอะไรบ้างให้ชม
นี่คือต้นหมากกระเทียมจิ๋ว
ไป บรรยากาศดี ฮะ บรรยากาศดีมากเลย เอา คิตตี้มันไล่เป็ดไล่ห่าน
อันนี้หนูเป่าเล่นตั้งเด็กแล้ว
อันไหนครับ
มัน
โอ้ บ่อปลาน้อง TL นี่เนาะปลาก็เยอะ กบก็เยอะ
อุ้ย
มีทั้งกบทั้งปลาโอ้วิวงามๆครับเนี่ยแมลง นี่ ทางนี้ตะเวนตกกำลังสิตกดินครับนี่
ช่วยหนูด้วย
โอ้มีเป็ดมีห่านด้วย หนูเป็นไรคะ โอ้ยน้ำเหรอไหน อะไรนี่ติด กระโปรงนี่ ต้องถอยละไม่เดินหน้าต่อไม่ได้มีแต่น้ำ ไป หมดละถอย ไป
นี่ไง
เดินถอยหลัง ไป
ย้อนเวลาไป
ย้อนเวลาหาอดีต
ย้อนเวลา
เดินหน้าไม่ได้ต้องถอยหลัง น้อง TL ปั่นจักรยานตอนเย็นๆน่ารัก ปั่นกลับไป นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนแลงๆครับ ประมาณเกือบ6 โมงแลงนะครับ รอบๆโคกหนองนา น้อง TL กับบ่าวเอกำลังคุยกันอยู่ ครับ บรรยากาศดีมากๆครับ ฝั่งนี้ก็เป็น กระท่อมสองแผ่นดินกับบ้านบ่าวนิพนธ์ครับ บรรยากาศกำลังดีเลยครับ กำลังแรง
หนูจำหาแหวนของหนูหน่อย
เอ้าคนนี้ใครกันเนาะ TL
TL
วันนี้จะมาสัมภาษณ์น้อง TL ค่ะ น้อง TL ชื่อจริงชื่ออะไรคะ เด็กหญิงอะไรนะ
ชื่อปวรานามสกุลกลจักรค่ะ
อายุกี่ขวบคะ
5 ขวบค่ะ
เรียนอยู่ชั้นอะไรคะ
อนุบาล2/1ค่ะ
โรงเรียนอะไรเนาะ
คำตะกร้าจังหวัดสกลนครค่ะ
อนุบาลคำตะกร้าเลยคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ได้เรียนไหมคะ หรือเรียนออนไลน์ หรือหยุด
วันนี้หยุดค่ะ
วันนี้หยุดเนาะ อนุบาล2หรืออนุบาล1นะเมื่อกี้นี่อนุบาล
อนุบาล 2/1
ทับ 1อ๋ออนุบาล2แล้ว เก่งจังเลยน้อง TL น้อง TL มีน้องหรือยังคะ
มีแล้วค่ะ
น้องผู้หญิงผู้ชายเนาะ
ผู้ชายค่ะ
ตั้งชื่อหรือยังคะ
ตั้งแล้วค่ะ
ชื่อน้องอะไรนะจะตั้งชื่อน้องอะไร
น้อง LT ค่ะ
น้อง LT น้อง LT พี่สาวชื่อ TL น้องชายชื่อ LT ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใครจะช่วยเลี้ยงเนาะ จะเอาอะไรให้น้องกินเนาะ
เอานม
เอานม ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ กระดึก กระ
อย่าลืมกดติดตามช่อง AK Channel นำเสนอด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย